นิทานอีสปเรื่องแมวคบเสือ ในหมู่บ้านใหญ่ยังมีชาวบ้านคนหนึ่งเลี้ยงลูกแมวไว้ เขารักลูกแมวมากลูกแมวได้หนีหายไปในป่า ชาวบ้านไม่ได้ออกตามหาเพราะเขามั่นใจว่ามันตายเป็นอาหารของสัตว์ป่าไปแล้ว ลูกแมวแท้จริงแล้วยังไม่ตายเมื่อหลงเข้าไปในป่าก็ไปอยู่กับเสือ กลายเป็นเพื่อนกับเสือ เวลาต่อมาลูกแมวและลูกเสือต่างเติบโตขึ้น เวลาใดที่ลูกเสือออกหาอาหาร ลูกแมวจะติดตามไปด้วยทุกครั้งนานวันเข้าลูกแมวก็มีนิสัยดุร้ายเหมือนลูกเสือไปทุกที วันหนึ่งลูกเสือกับลูกแมวออกหาอาหาร ไปเจอกวางตัวหนึ่งลูกแมวจึงพูดขึ้นว่า เดี๋ยวข้าจะแอบย่องเข้าไปเกาะหลังมัน แล้วข่วนตากวางให้บอดและเจ้าค่อยไปตะครุบ ลูกเสือและลูกแมวร่วมมือกันในการหาอาหารเป็นอย่างดี ทำให้ลูกเสือจับกวางได้โดยง่าย ลูกแมวที่ตอนนี้มีนิสัยดุร้ายเหมือนเสือได้กลับไปเยี่ยมบ้านของชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่ เมื่อมันเห็นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ไม่ว่าเป็นเป็ดแพะแกะหรือไก่ลูกแมวก็กระโจนเข้าไปตะครุบ ข่วนตาให้บอดจนหมดทุกตัว ชาวบ้านเห็นดังนั้นก็หวาดหวั่นและคิดว่าแมวตัวนี้ช่างดุร้ายเหมือนเสือนัก จึงพากันขับไล่แมวตัวนี้ออกไปจากบ้าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คบคนพาลนิสัยย่อมคล้ายคนพาล พุทธภาษิต ยาทิสังกุรุเตมิตตังยาทิสันจูบเสวติ โสปิตาทิสโกโหติสหวาโสหิตาทิโส คบคนเช่นใดเป็นมิตรและสมคบคนเช่นใด เขาก็เป็นคนเช่นนั้น เพราะการอยู่ร่วมกันย่อมเป็นเช่นนั้น